พาชมรถของพี่จิตกับพี่วีรานะคะ ที่มีการ wrap สีแล้วก็แต่งออกมาได้ลงตัวมากๆที่อยู่ด้านนี้เลย คันนี้เป็นในรุ่นของ Everest รุ่น Sport นะคะ บวกแพ็กเกจค่ะ ในราคา 1,585,000 บาทนะคะ และมีการ wrap สีเป็นสีเทานะคะ ตัวแลมโบนะคะ รวมถึงในส่วนของครึ่งคันด้านบนให้เป็นสีดำเงาแบบนี้นั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะมีการแต่งชุดแต่งนะคะ ออกมาได้ลงตัวมากๆนะคะ ที่สำคัญนะต้องเปลี่ยนล้อด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างนะออกมาได้สมบูรณ์แบบนั่นเอง อชิขออนุญาตนะคะ มาแนะนำในส่วนของการแต่งรถนะว่าวันนี้นะคะ รถที่พี่ๆเห็นเนี่ยมีการแต่งอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ เริ่มจากที่ด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนตรงตำแหน่งจุดนี้นะคะ ที่พี่ๆเห็นนะตัดกับสีของตัวกระโปรงรถนะคะ คือตัวอะคริลิกค่ะ มีการติดตั้งเพิ่มเติมนะในคำว่า Everest นั่นเอง อันนี้เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ ซึ่งทำเป็นสีดำด้านนะคะ เรียกว่าให้ดูตัดแบบลงตัวนะคะ และที่สำคัญนะตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแต่งเป็นของเซตวิกเตอร์ค่ะ รอบนี้เป็นวิกเตอร์ยกเซตเลยนะคะ จะเป็นในเวอร์ชั่นที่ 2 นะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวไฟมีไลท์เลือกให้เป็นโทนสีส้ม เพื่อให้มีความโดดเด่น แบบเขาเรียกว่าระยะไกลนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีการติดตัวสติกเกอร์เล่นสีด้วย3แถบนี้นะคะ ให้เป็นสีแดงน้ำเงินและสีฟ้านะคะ และที่สำคัญตัวนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ เป็นจุดดึงดูดสายตาเลย คือตัวม้ามัสแตงขนาดไซส์กลางสีทองโดดเด่นนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวไฟตกแต่งของที่มากับตัวกระจังเนี่ยปกติเนี่ยเราสามารถเลือกโทนสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีขาวหรือออกโทนสีฟ้า อย่างคันนี้นะคะ เราเลือกกันเป็นสีออกอมฟ้านั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าจะได้มุมมองนะคะ ที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่ๆค่ะ ส่วนด้านล่างชุดกันชนนะ อันนี้เป็นของ Victor เวอร์ชันที่ 2 เช่นกันนะคะ เป็นการทำสี ไม่ทำสี wrap สีนะคะ เข้ากับตัวรถนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาในส่วนของตรงพื้นที่ตรงกลางกับตัวค้างด้านล่างนั่นเองนะคะ พี่ๆก็เรียกว่าเป็นการลงตัวในส่วนของการทำสีก็คือดำเงากับสีเทาแลมโบนะคะ มาที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้เราเสริมเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบนูนนะคะ เพื่อรองรับกับตัวหน้ายางที่เราใส่เข้าไป ซึ่งตัวหน้ายางนะที่ตัวยางที่เราใส่เข้าไปนะคะ จะเป็นยางขนาด 275/55 R20 นะคะ เป็นยางขนาด 20 นิ้ว พร้อมกับแม็กก้านไวสวยๆ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นความสูงเดิมของตัวรถนะ ไม่ได้มีการปรับความสูงลดลงนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าโอเคกับความสูงระดับนี้อยู่แล้วนะ อย่างที่บอกไปเกริ่นก่อนหน้านี้นะคะ ว่าตัวรถเนี่ยมีการทำสี wrap สีนะคะ เราก็มีการ wrap ในส่วนของด้านบนให้เป็นครึ่งดำด้วยเพื่อตัดกันนะคะ เพื่อว่า จะดูไม่ clean จนเกินไปเนาะและแน่นอนว่าในรุ่น Sport เนี่ยการเก็บงานค่อนข้างน้อยค่ะพี่ๆเพราะว่าตัวรถเขาเนี่ยพื้นเพเขาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าตัดขอบต่างๆ ด้วยสีดำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเป็นหูกระจกนะคะ ขอบกระจกต่างๆ รวมถึงราวหลังคาด้วยเนี่ยยังเป็นสีดำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า เก็บงานน้อยจริงๆนะคะสำหรับในรุ่นนี้ มาดูนิดนึงดีกว่าแอบเห็นแล้วว่าสีเดิมของตัวรถเป็นสีอะไรนะคือสีขาวมุก ต้องบอกก่อนสีขาวมุกสำหรับตัว Everest เนี่ยจะมีค่าสีเพิ่มที่ 15,000 บาทนะคะ ก็เรียกว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันเป็นสีพิเศษนะคะสำหรับด้านในเนี่ยภายในดูดีนะคะ โออานั่งสะดวกสบาย ตัวนี้จะได้หน้าจอกลางนะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ เหมือนรุ่นตัวท็อปอยู่ที่ขนาด 12 นิ้วค่ะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหน้าจอของผู้ขับขี่หรือหน้าจอคอนโซลตัวนี้จะอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ สวยงามมากๆด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะแบบไฟฟ้านะคะ ขับสะดวกสบายได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ไม่หนักอย่างแน่นอนด้วยนะ เรียกว่าควบคุมผ่านคนขับขี่ได้เลยนะคะอ่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้าด้วย การควบคุมเรียกว่าดีมากๆนะสำหรับในรถของตัวรุ่น Everest ของเรานะคะ คือทุกอย่างเนี่ยควบคุมง่ายแค่ปลายนิ้วจริงๆนะคะพี่ๆค่ะ เรามาดูด้านท้ายนิดนึงด้านท้ายก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าด้านหน้าเลยนะ อาชีลืมบอกว่ารถคันนี้มีการ wrap ด้วยนะคะ ตัวโคมให้เป็นสี smoke นะ ไม่ว่าจะเป็นโคมด้านหน้าและโคมด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความดู เท่ขึ้นอีก step หนึ่งเลยนะ และที่สำคัญเห็นไหมคะ มีการติดในส่วนของไฟคาดเอวนะคะ แบบยาวพร้อมกับคำว่า Everest ด้วยนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมเพื่ออะไร เพื่อทำให้มองเห็นระยะไกลได้ความปลอดภัยที่เพิ่มเติมนั่นเอง เพราะว่าของอาชีนะคะ การที่ต่อในส่วนของตัวไฟอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยเป็นต่อเข้ากับตัวไฟหรี่ทำให้แสงสว่างนะไม่ส่องสว่างแสบตารบกวนคนอื่นมากจนเกินไปนั่นเองนะคะอ่ะถัดมาด้านล่างตัวนี้เป็นชุดกันชนของ Victor ค่ะ เป็น Victor เวอร์ชัน2นะคะ พร้อมกับการทำปลายท่อ Infinity ให้เป็นสีดำด้านแบบนี้ด้วย แล้วก็ตัดตัวในส่วนของตรงกลางของกันชนให้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ และแน่นอนพี่ๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่หล่อมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้นะโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062-229-2544 นะคะ และแน่นอนว่า ของอาชีเนาะแต่งสวยรอครบจบที่อาชีอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ